สาธุสาธุสาธุบัดนี้วันที่8เดือนกรกฎาคมพศ2568เป็นวันที่68ที่ข้าพเจ้าในอัครชัยทาศีพระหัต361ขอถวายเสียงสดสายายพระสูตรพระปรลิตฐและบวต่างๆถวายเป็นพระมุชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดคุบบาทอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติเลื่อนได้มีสมัมผิสจุดจอดแงขระปัญจะนะ ในบทสมมตอย่างต่อเนื่องด้วยเทอินอาะหังสมาสม,มุโทโภพขาวาพูดทางพะควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพขะวาตาธโมธรรมบังนัสสามิสุปฏิปันโนพขะวโตสาวกสังโคสังขังนามามิอระหังสมาสม,มุโทโธสุจิลังเกอริพุโตคุณในหิทธะมาโทนานิปารามิหิเดทิสติ เยวชีวังอาหารพูดทางธรรมังสังขังสันังขโตผเชมิรัตนันตะยังธรรมังสลามิสธินาสมันตาจักะอวเพนสุอันตระขจนตุเทวตาสธรษามังุนิปราตชะสุนันตุสังฆะมกถังสังเคกเปจารูเปสิริสิคราตเตจันตาดิเขวิมาเนทีเปรเถจะคาเมตระวะนัคหะเนเคหวัตถุมีหิเขเตภุมาจินตุเทวชลธะรวิสเมยขะคำพะปนาคา ติณหันตาสันเกยังมณิวะระวะกะนังสาธุวเมสุน,นันตกธรรมะสวนาการโอยัมวะพันตาธรรมะสวรรกากโรโอยัมวะพันตาธรรมะสวนาการโอยัมวะพันตา นโมตัสสะภะคะวะโตอรันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรันโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสนังัจฉามิธรรมังสนังัจฉามิสังฆังสนังัจฉามิทุติยมปีพุทธังสนังัจฉามิทุติยมปีธรรมังสนังัจฉามิทุติยมปีสังฆังสนังัจฉามิตติยมปีพุทธังสนังัจฉามิตติยมปีธรรมังสนังัจฉามิตติยมปีสังฆังสนังัจฉามิ นัเตเมสรนักอัญญังพุทโธมสันนักลังเอตินะสัจจพิณสตีเมีของตุสัพพทานั่นตีมสรนนังอัญญังธรรมโมเมสันนังวลังเอตินะสัจจพิณสตีเมหขอตุสัพพทาน่นตีมสันักอัญญังสังโฆมสนักวลังเอตินะสัจจพิณสตรเมหของตุสัพพทาพูดทางนัเมรัตตาภูตะสาลีรุตราชิตังทำมังนันเมรัตตาภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตตาภูตะสุสีและถิงเอตังนัเมติรัตนังรัตตารีะ วัตถุวิเศษะปูตังอัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัมปะวันตังอันสมิตยำหิปิตเทวะยะถาติทันเทเอากาังวินาตติตตะเรส,มสัมภะเวนะโรเกกะทาจิจิจิจเจรจะปตุปูตังคัมภีรัญนะวิชยังอัจฉรุสันถังวินโยหิปฏิตะชนะหิวินชันยะรูปังโรกัมหิเกหิจิตกัถันจะจุปะทำปนิยังเกสัญจิสุทุงวิธิตังคุคณากายะตายะ ณเมหิตเยวะชนะตายะส,สุวินสุตมปิสมุปชะตังณมาสิตสุทธะปะสาทะทานังบุญญาธิกานะมักสามุตตามัมุตณภูมังลูกขาปมุจจะนักน,ะนะักณุกขาสารังขาตานังปูชาระเหตุสุป,ปรมังอภิปูชนียังมีพ,พนานะสันจิกริยายุป,ปะนิสสะยะถังสัมมาเกเรสมะาทโสธนะสิทิยาจะสวังหิอัฏฐกุะะสะเรหุปะเสวนียังปณิหิจะเปี่ยสารังคามณียะเมวะสัตสมา อิตังตืนังสารังขะตัมหะรันติงที่วังคณะเน,นสุนัมัสมานากูเชมะจะปิสัสนังสะปะสันนจิตาตาสถานุป,ปาริจริยาสถา,าราตาจะาปุญญะาตาัานทะสุกเกสุก,กะเตนะสุขีพระเวมุเชตชะตะตระจะสถา,าปิสวันิีหอนตุยเยจิทะธรรมะวินยามหิป,ปมานัมภูตโตโลกุตระายพิสมัยโยนิยโตสุพุนังตาโสปนิสายยะจะยายะอิหัมปิหอนตุปัตุตเยประริจโต โสภาสาทากโรโยจโกมาโมหม,มาราปรพัทโกสามังอุทธโสุกตโตมุตโตปันสาปัสาวินิโมจยันตโตปะเพสีขีมังเชนตังวิเนยังพุทธังวิเรตังจีเดสารามิโลคะสนัญจวินายากันจะตันเตสาเตชยสิทธิหัตัวสพันจัตรายาจะวินาสเมนตุธรรมโมเชโยโย,ยว,วิยะตัสสะสัตถูเททัสสาสิ โรกสะมิส pues ุทธิมังคังนิยานิโกธรรมะรัสสทธารีสตาวะโหสันติการุจินโนทำมังวิรตังศีลสาระมามิโมหัปะทารังอุปสันตถหังตันเตสาเตเชสสทธิหัวตุสัพพันตตรายาจวินาสเมตุสธรรมะเสนาสุขตาลุคโยโลบกสะปปูปะกกเรชะเสตาสันโตเชยังสันตินิโยชะโกจะโสกขาธรรมังวิิตังคารติธรรมังวิิตังสีลศาสนาระมามิพุทธานพุทธังสมาสีระทิถิงตันเตสาเต เทยศุธีโหดตัวสพันตัตรายาเจวินาสเมนโตนโมรหันตโตสมาสัมพุทธะไม่เห็นสโนนโมอุตมะธรรมะสะสากขาตัดเสวะเตณิทะนโมมหาสัสฆสีสุทธะสีรานทิทิโนนโมอุตมาตายะรสะรันตานญสะสารุกังนโมโอปะตะโอมักาติตสะดาสะมวัุจัสปินโมกรัมปะภาวนะวิคันจตุอุปัฏฐวานโมกระนุภาวิณะสมุทีโหดตัวสัพพทา นโมกรมภามิหน้าสมวัตีโหตุสัพพทานนโมกรนาสะเตชะนะวิหิมหิโหมิเตชวา เอวามเมสุตังเอกังสัมวายังพระขวาสังเกสุวิหารติกับปิดรัพุสิงห์มหาวเนร์มหาตาพิภูสังเขนะเสถิงประจักษเมตตหิพิภูสติหิตสเพเหวาอรฐานติหิตทัศหิตจารุการทัตตหิตเทวตาเยปูยณะสันนิปเรตตาโหติพระขวันตังทัศนญาพิภูสังฆาจะตุนางสุทวาสกายิ่งกนังเทวนังเอตธาหโศริออยังโขพระขวาสังเกสุวิหารติกับปิดรัตุสิงหมหาวเนมหาตาพิภูสังเขนัจ สิทธิถิงปจัจจัะแมตเตหิตพิโกส,สัตหิตสเพเหวาอรหันตหิตทัศหิตเจรกาทัตุหิหกกตเทวตาเยปุญญานัสานิปติตาหองติภักขวันตังทัศนญาพิโกสังฆะยานุนปะปยัมปิเยนะภักขวาเตนุป,ปะสังกะมายะมาอุปะสังกมิตาวาภัวันโตสันติเกปเจกะคาถาภาษา,า,าย,ยาม,มาติอรโคตาเทวตาสยะถาปิยณะมะภะราวาปุรโส สมิาาสธิตังวาพาหังปัสสาลิยะปัชชะตังวาพาหังสัมิชยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทวศุอัตราหิตาพระควนโตปุระโตปะตัวระหงสุอันทโคตาเทวตาพระควรตังอภิวาเทราวาเอกมันตังอัฐานสุเอกมันตังทิตาโหเอกาเทวตาพระควรโตสันติเกอีมังฆะถังอภา,าสริมหาสมยโยปปะนณัสมิงเทวกายาสมกตาอคตรามหีมังธรรมสัมมัยยังทักษิตายวปประวะอปาละชิตาสังคติอันโขอัปราเทวตาพระควรโตสันติเกอีมังฆะถังอภัสริ ตนพิกาโวสมะหะท,ทั้งส่วนจิตตังอัตอนโนอุชุก,กมะกังสสารถิวะเนตานิขะเหตตาวอินทอริยานิรักขติปฏิตาติอัตโคอัปาราเทวตาภะวันโตสันตินเกอีมังะถังอภา,าสิเชตตาวะเสรังเชวตวาวปราริขังอินทงกินลังโอหันจมะมัเมชาเตจันติสุทวิมราจาปุมตาสุทันตาสุสุนะคาเตอัตโคอัปปราเทวตาภะวันโตสันตินเกอีมังะถังอภาสิเยเกจิพุทธังสันนัตาเสนาเตฆาสันติอาปะยะภูมิมหายะมนุโสางเพหัง คิว่ากายังอัปปะริปูเรสันติติอะัโขพควาพิกุลอมตเตสิเยปุญญะนาพิกเวทะสาวะโรกาทารสุเทวตาสันนิปริตาหอนติตถาคตังทัสสนยะพิบูสังขจะเตยปิเตพิกเวอะเหสุอัติตะมัทนังอรหันตตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัควัตานังเอตปะระมยวะเทวตาสันนิปิฏาเหสุสยะถาปิมะแหงเอตระหิเยปิเตพิกเวภะวิสันติอนาคตะมัทนังอรหันตตัวสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัควัตานังเอตปะระมยว เทวตาสานันนิปริตาพระวิสันติสยยถาปิไมหังเอตระหิตอาจิสมิตอาจิคิสม,มิตพิขเวเทวกายนังนามามิกิตาอิสมิพิกเวเทวกายนังนามามิทายสิสมิพิขเวเทวกายนามามิตังสุนาถะสานุกะมนัสสิกรโทภาสิสามิติเอวังพัตเตติโขเตพิกุปะคันโตปจัจจสสุภภะควาเอตะทะโวจะ สีโลกม,มะนุก,กัสมิยัถานอมมาตพสิตาเยสิตาสนิคัมพรางไปเหตตาสมาหินาปุถุสีหะวะสันินาโอโรมะหังสาพิสามพุนโนโอทาตามะสา <osc> สุดทธาวิปัสสนนัตมะนายเวลาเป็นโยปจัตเตยตะวะวะเนกปีละวัฒเวตะโตอมัตยิสถาสาวกเกศเลนเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาอาัาพิกโวเตจะอัตตาปะมกระงสุตะวันพุทธศาสาจันนังเตสามปะตัวอหงยาหนังอมรุษานัทธสันนังอภิเกสตะมัตหุงทศศาสังอัฐสันตลิสัตังเอเกศาสนังอมนุสานักพัทธสูงอภิเกนตะมัตหุงทิสาสภพุตตาอหงตจจะสภอเิญยะ ภาวัคคิวานาจากกักรุมาตัดโตอมติสัทธาสาวัตเกสานิเตทิวกายาพิกันตาเตวิชาอัทธาพิกกะโวเตเยโวหังกิตะยิสมิขีระหิอนุปวาสโสตตะสหัสสาวะยักขากรม,มากับปีละวัฏวาอินทิมันโตชุติมันโตว,วัฏธรรมันโตยัสัจโนม,มุทธรรมานาพิกกะโมพิกุณังสามิติงวนังจัศหัสสาหิมมอุตายักขานตวินโนอินทิมันโตชุติมันโตว,วัฏธรรมันโตยัสัจฉโน โมทัมนาพิกมพคนังสามิติงวนังสตาคิลาติสหัสสายัขานัตตะวิโนอินทิมันโตชติมันโตยัสัจโนโมทัมนาพิกมพคนังสามิติงวนังอิเจเตสภาสหัสสายักขานัตตะวิโนอินทิมันโตชติมันโตวะธรรมโตยักสัจโนโทัมนาพิกกมุพิคนังสามิติงวนังเวสานมิตาปัจจัตะตายัขานัตตะวิโนอินทิมันโตชติมันโตวะธรรมโตยิกสัจโนโมทัมนาพิกกมุพิุนังสามิติงวนังกุมิโรนสกัยฮิโกเวสปุรส ปะเยรูปะสติคุมคุมพิโรชกหิโกโสปะคะสามิติมวณังปะปุริมัตจะที่สังราชาทะตัทธทอปัสาติคัมภระธนังิปติมหาราชาย่าไสโสภุตตาปิตสาภาโวอินทามนามหาปราชอินทิมโตชุติมโตวัตตมโตย่าเสจโนมะท้มนาพิกระมุงกนณังสามิติมวณังท่กิณจักรที่สังราชามิลุมโหตัปปัสสาติกุมพระธนางทิปติมหาราชาย่าไสโสภุตตาปิตาสาภาโวอินทามนามหาปลาชอินทิมนโตชุติมนโตวัฏฐมนโต ยัสจินโญมาธมนาพิกรมุนพิคนังสามิติมนังปัจฉิมาจาริสังราชาวิรูปะโขปะสาตินักขัตังอธิปติมหาราชายัสเซโสปุตตาปิตสามาโวอินทธมนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวัตถามันโตยัสิโนมาธมนาพิกระมุนพิคนังสามิติมนังปุตตะรัญจาริสังราชากุเวโลตุปะตัปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสเซโสปุตตาปิตสัตสปะหาโวอินทธมนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวัตถามันโต นนสซาเชโนพอธรรมนาพี่กมูพิโกนังสามิติงมนาปุริมาธิสังทัตตาทากินนะวิรุหะโกปัชีิมนะ,มะวิรุปะโหปุกุเวโลอุตรังทิสังจะตาโรเตมหาราชาสมันตาจตโุโรทิสาธันทันระมานาอัธสุวะรณีกับปิลวัฒเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูวันจันทิกาศธา,า,ามายากุเกณฑูกวิเกณถูกจ วิภูจะวิวิตัวสหะจันทโนจันทะโนกามเสถโจะกินนุบันฑูติมนุฑุจะปานาโทโอปัมัมโยจะเทมาสุตโตจะมาตาริจิตตาเสโนจะคัมภะโผลมาโผรชาชาโนสโพอภูปจักสิโขเจวะติมพะรูสุริยะมัจฉาสหเอเตจเนียจะราชโนคัมภะพาสหะราชุพิโมทมนาพิกมุมพิณังสามิติวนังอาทหูนภัสานาขาเวสาลาสหตัญชกากำพะรัสตาราคาอาโค ปญญาคาสหญาติพิยมุนาทัตาหัตถาจัอาโคนาคายะส,สัสเชโนโอเอราวโนมหานาโคโสปขะสามิติมนังเยนาคาราเชสหาสหาหันติทิพนิสาปขาิวิสุทธาจาักรุเวหาญะสาเตวนามชมะปต,ตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามะอาภะยันตานขคาราชาณามาสีจุปัน,นาโตเขมมะมะกสิพุทโธสันานิวจาริอุป,ปะวะหัยันตานาคาสุปนาสาระมะกังสุพุทธังจิตาวิชิระหัดเหนะสุมุทังอสุราสิตาพาตโรวะ วาสะวสเตอินเทมโตชุติมันโตการรักกัญชามหาพิสมาอาสุราทนะเวคาสาเวปายติสุตติจะมหาธโนณมุจิสหะสัตจจะภริบุตรนังสเพวโดจะนามกาสมนัยหิตวะพระิงเสนังราหุพะทะมุปะขะมงสมาโยธานิพันเตพิโคนังสามิติ่านัง อโปจัตเทวาปัฏฐวีจัตเตโชวะโยตัทธังขมงอนุนามอนุนาเทวาสมโมจะยะสัสสะสหเมตตาการุณากกยิกาอาคูเทวายะสัสนโนเทเสติทัสนากายาสัพเพนัตตมิโนอินทิมตโตสติมตโตวัฏธรรมโตยะสสนโนวุทัมวนาพิมุงพิกรังสามิติงวเนงเวทูจัตเทวาสหาริอัสมาจัตเทวียะมาจันทสุปนิสานเทวาจันะมะขุปริกิตาสุริยันสุปนิสานเทวาสุเรตมะขุปริกิตานักขัตตานีปุระกิตวะอาคูมัทธวะราหักาวสุนังวัสมโธเถโทสโกปคาปุ เทเทสะตากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตัชุติมันโตวัดธรรมันโตยะเสศิโนมุทภาพนาพิคมงพิณังสามิติมวะนังอัตถูสาหปูเทวาสาระมัคคิสิขาลิวะอธิรกาจะโรชาจะอุมมาปุพะนิภาสโนวารุณาสหพรมมาจะกอจุตตาจะอริชกาอสุเรยยะรุจิราอาหูอาหูวสวริเนศโนเทเสเตสธากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัดธรรมันโตยะเสศิโนมุทภาพนาพิคมงพิณังสามิติมวะนัง สมนานะมาหาสมนานะมนุษสามมนุษสุตมะกินข้ามปุตสิกาอาคูอาโคมโนปุตสิกาอาทะคูหันโยเทวาเยจารโหตวาสิโนปรารขามหาปรารขาอาคูเทวาญาสสิโนเทเสติสนา,ากายาสเพนันตวิโนอินทิมันโตชุติมันโตว,วัฒน์มันโตยะสาิโนมุธามนาพิกมงคพิกนางสามิติมนังสุก,กากะรูมิห์อาลุณาอาคูเบขันอาสาส,าสาหะโอทาตาขัยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาขาราชาวิสกาจะยาสสิโนท่านายังอาคาปัชโนโยทิสาภวิ อภิวัสติเทเสเตสถากายาสเพนนาตมิโนอินทิมันโตสุติมันโตวัฒมโตยัสัจิโนมุทธรรมนาพิกรมุงคุณังสามิติมุนังคิมิยาดุสตายามากัตถกาจะยัสัจิโนสัพพิตาการะมะเศธาชตินอมาจะอาสวะนิมานาราติโนอาคูอัทาหุตะปปรานิมิตาเทเสตเตสถากียาสเพนนาตมิโนอินทิมันโตสุติมันโตวัฒมโตยัสัจิโนมุทธรรมนาพิกรมุงพิกรมุงพิโกนังสามิติมุนัง สันติเตทิวะนิกายาสเพนั้นต่างวิโนนัมันวะเยนะอคันชงเยจันเยจะสาธิสาสหะปวุทธะชาติมัคครังโอคันตินะมะนาสวังท่าขีโมขาตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพมาปะระโตจะปุตตาอินทิมโตสหะสานังกุมโรติโสจะโสปคะสามิติมนังสหะสาวะพมะโรคันังปะหาพมัยวิติถาติอุปปัมโนสุติมันโตพิสมากัโยยาสสิโสเทสนะ เทเสถะอิสระอาคูปเจเกวะสวัตติโนเตสันจะมัชฌิมาโตอาคาปะหาลิโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเวสภัมมะเกมาตเสนาพิกามีปัญจกันหัสะมัธยังเอทะคันหะทะพันทะทะอาเคนะพันทะมัดถุโวสมันตาปาริวัตเถระมะโวมุจินทะโกจินังอิติตะทะมหาเสนโกันหเสนอาเปชายิปะนิยนัมตระมหัจจะ สารังกตวันะเพระวังยะถาปวชโกเมโคธนะยันโตสุวิจโกตถาโสปัจจุฑาวติสังกุโตอาศัยยังวะเสตจจะสภะมิญญาภาวะขิตวานะจักขุมาตโตมณีสัทธาสาวกเกสานิรเตมะมณเสนนาพิกันตาเตชะแทพิกโกโวเตจะอัตตะปะมลุงสุตวาพุทธะสะสาสานางังวิตตะคาระลาแกหิปะกามงเมสังโลมปิอชัชยุงสัพเพชิเตตาสังขมาพระยาติตาญาสสิโนโมนิติสหะ ภ e ah er ูเตหิสาวกาเตชะเนฉุกตาติอาเสวนาจัพรนาปะิตาณจะเสวนาปูชาจัปุชนียานงเอตมังคระมุตมังปปฏิรูปะเพสวะโสจัปุเพกตะบุญญะตาเอตะอันตะสมัครติตะนิธิจะเอตมังคระมุตมังพาหุสันจะสิปัญจะวินโยจะสุสกิโตสุภาติตาจัยาวจาเอตมังคระมุตมังมาตายไปตุอุปทานังปุตตะธาระสาสังโฆอนากราจะกรรมตะเอตมังคระมุตมังท่านจะธรรมจริยาจะกัน ยาตาการาจจะสังโหอนัตวชานิกรรมานิเอตัมมังคะนโมตมังอารติวิรติปปะมัจฉปานาจะสัญญาโมโอปะมาโทจะธรมเมสุเอตัมมังคะนโมตมังคารวโจะนิวโตจะสัมตุทีจะกัตตัญญุตเกรณธรรมะสวนังเอตัมมังคะนโมตมังอันตีจัตโววะจชสตาสมะนานันจะทัศนังกเกรณธรรมะชากัญชาเอตัมมังคะนโมตมังตัปโะพัมมะจริยันจะอริยสัญจะนัธสันนังนิพพานะสันฉิตริยาจะเอตัมมังคะนโมตมัง ุทานสารโกรกมธรรมเมหิตเจตังกสะณกรรมปติโอสังกังเวรดชังเขมังเอตังมังคระมุตตมังเอตาทิสานิกรวานะสัมพันธะมัปะรชิตาสัมมาทะโสถิงคันสติตันเตสังมังคระมุตตะมันติยันกิจิวิตังอิทะวาหัวรังวาสังเคสุวายังรัตนังปานิังนโนสังมังอทิตถาคาเรนะอิทัมเปตพุเทรัตนังปานิังอิตนะเศจนะขีหนตุขยังวิระคังอปปตังปานิตังยสัมมาคายสังยามุนีสมหิโตเน นะเตนะธร,รมเมนะสมันธิกินจิอิธรรมเปิดทรรเมตั์นั่งรัรตนังปานีนังอิตนะสะเจนะสวันธิหอนตุยาม,มุทธ,ธาเสรโทรปริวันนายิสุดจริงสมาทินาน,น,น ตริกัญญะมโหสถสมาธินาเตนะสัมโมนะวิชติอิทัมปีตทมเมตนังปานินังเอตนะสัจนะสมันทีโหตุเยปุคาราอัฏฐาสตังปัจจถาจัตตะเลเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยยาสุกัตตสสะสาวกาเอเตสุเทนานิผดผรานิอิทัมปีสังเคตนะนังปานินังเอตนะสัจนะสมันทีโหตุเยสุปะยุตตามนาสาหับเพนะนิการวิโนสโคตมะสาสะนัมหิเอเตปฏิปตายะมะตังโวินขันหะวิขันหะรัฐามุธานิพุติงพุทธะ มานาอิทัมปีสังเคตะนังปานีนางเอตนาสเจนะสมวัตถโหตุขีนางปุระนังนาวังนาธิสัมภวังวิรันตะจิตตายะติเกภาวิสมิงเตชิดนักพิชาอาวิรูปหิจันทานิพันติธีรายถายามปัติโปอิทัมปีสังเคตะนังปานีนางเอตนาสเจนะสมวัตถโหตุอัตาหเวชิตังไสยโยวาจายังอิตราปัชาอัตตาทันตสาุทธสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวจะคัมภปโหมะณมาโรสหะพมุนาชิตังอปปชิตังกาญิราตถุ ตถารูประสะสันตุโนภะสิตามิถังเต,ะตนตะภะกัตตาชนะตาปัสตะอะระหันตาสัมมาสัมพุทธเถนะไอเอทะตุมเหมาอนุสะเวนะมาประมะปะระยามาอิติกิรยามะปิกะกะสัมปทานินามาตะกาเหตุตมานยะคะเหน,มานาะ,ะหนามาอาการะประริวิตเกนะมาพิสิตนิสม,มานคติยามาพัมพารูปะ ตายะตายะมาสามนโนโนคารุยะธาอิเมหะอัตนาวะชายนายะธาอิเมธามาอากุสลาอิเมธรมาสาวชาอิเมธรมาวิโยคารหิตาอิเมธมา,ามาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุขายะสวัตติอถัถตุเมเหะปะชฉหายาธายะธาย กุมเหนอนันตตนวะชาเนยยะทาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาบชายอิเมธมาวินโยปาสันทาอิเมธมาสมัตตาสมัตินาหิตายะตุขายะสังวันตติอัฏฐตุเมเหอุปสัปมปจะวิหาร,รยาถาติอุปนิยติชีวิตะมัมปะยุงชาลูปานิตสะนะสันติตานาเอตังพระยมารณีนเ,นเปิกขามโนปุญญานิกะเยราทะสุขาววะหานิ อุปาณิยติชีวิตะมัมปยังชาลูปานิตะสะนัสันติตานาเอตังพายังมณเณเปขามโนโรกาไมสังปัจเหสันติเปโโโยทักกายนะสังยามโมวจายะอุทะเกตัสสะตังต,งตาสระเปตัสสทุขายะโหติยังชื่อว่ามโนปักรโรติปุญญะทมโมหเวราักขาติธรรมมจาริงธทมโมสุจิโนโส,าาสุขะมะสุขะมาวะหานิเอสานิสังโสทำเมสุจินเนทะทุกติงขันติธรรมมจารีสัพเพสังฆารานิจติยะถาปัญญายะปสติ อาทะนิมพินทะติทุเขะอสัมโหสุติยาสเพสังคาราทุกขติยะถาปัญญญาปัจจติอาทะนิมพินทะติทุเขะอสัมโหสุติยาสภะสเพธรรมะอนันตติยะถาปัญญญาปัจจติอาทะนิมพินทะติทุเขออสัมโหวิสุตธิยาอนัปปัตนากันถาณเมเกทุเรียงอาหุงตติกาเอตัธนญะเมธวีตังคันหายะอุปัตนากงภาหุง เวสนังยันติปภะตานิวานิจะอารามนุขะเจตญานิมนุษย์ปัญจิตาเนตังโหสนังเขมังเนตังสนังอุตตังเนตังสนะมัคมะสัพทุขาบังจติโยจากพุทธจากรธรรมจากรสังฆจักรสนังขับโตจตาริอริยะสัญจานิสัมปัญญญะปัจติทุกขังทุกสะอุปปัถังทุกสะจติกมังอริยัญจะอาถางขีกลงทุกขปะสะมามะขามินางเอตังโโหสนังเขมังเอตังสนัมุตตังเอตะเอตังสนะมัคมะสัพทุขา ประมูลจันติออติตังนันวาคะมยะอปาติกังเขอนาคาตังบุคคลแม่คำนวณถึงสิ่งล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งนี้มาไม่ถึงอิยัถะตีตามปะหินันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งได้ล่วงมาแล้วและสิ่งนั้นก็เป็นรัไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะยโยธรรมาตถาทตถาวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธานะวิธามะนุพะดูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทัจทีวันไม่งินงัยไม่ขอนแกนนทาในธรรมน นันเนื่องเนื่องให้ปลกปลงเถิดอาจใช้ว่ากิจจะมาทำปังโกชัญญาพระนันสุเวพึงความเพียรเสียในวิแใครร่กใครเล่าจ่รู้ความตายวันพุ่งไฮโนสังฆารันเตนนะมหาเสน,นะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับมัจจุนาผู้มีเสน,นั่นอย่างนั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโอหันตะมันทิตตัง,ต,งตังเวพันเท การันตติดสานโตอจิคาเตมูนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้บุคคลผู้มีปฏิยงนี้มีความเพียรไม่เกลียดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะว่าผู้มีลาตินใเจริญด้วยประการนี้และชลาธรรมโมมิหิตชลชรังอนัตติโตเรามีความแก่ธรรมดา่รู้ความแก่เป็นไม่ได้พญาทิธธมโมมหิตพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาะรู้ความเจ็บไข้เป็นไม่ได้บรรณธรรมโมมิหิตรณังอนัตติโตเรามีความตายของตนเรา เราอยู่ความเราอยู่ความตาย เป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิมีปิยาหิมานาไปหิมนาภาโวมินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราต้องพัดพากจากของรัาของเราจุดนั้นแสงหนังปวงกมาสสะโกมหิตธมาทะยโทกมาทะโยนิกรมาพันถุกรมาปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลเรามีกรรมเป็นเกิดเรามีกรรมผู้ตามเรามีกรรมผู้ริสยยังกรรมมังกริสัมิกระยานังวาปะปะกังวาตัสสะทะโยโทภาะวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นมูลเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องรับผลนั้นสืบไปเอวังอามิเหอ เวืคิดแต่พังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่นี้ทุกวันเทลินทุกขปัตตาินุขาพยัญปัตตาจินิพยาโสกปัตตาจนาินิสงการหอนตัวสเพปีปานิโนโอเอตาวาตาจะอมิหิอสมตังปุญญาสัมปทานสาเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมพติทิยาทานังทานตัวสัทยะสีรังและันตุสัพธาภะวานาภิรตาหอนตัวขันตุเทวาตาขาตาสาเพพุธทธาพราหมัตตาฏปเจกันปัจเจกันานจัดยังพลังอนันต อราหันตานั้นจะเตชนะรักขังพานามิสัพโสยาเทวตาสันติวิหารวิชนีถูเปคาเรโพธิคาเรแตหิงแตหิงตาธรรมะทานิณะภวันตุปุชิตาโยดหิงกโนเตหะวิหาระมัทะเลเถราจะามชมาทาวก,กาจาัพิกโวสารายมิการธนาปฏิอุปสากา ขมาจากเทสานิขมาจ่อิสราสปานุปูตสุติตาพระวันตุเตชาราพุชาเยปิอัฏฐสัมภังสังเสรทัสตาอัฐาโมปปติการนิยานิการธรรมารังปฏิจจเตสเพปิทุกษะกรลโณตุสังขยางธาตวจีรังสตังธรรมโมธรรมธาราจะบุคหราสังโฆของตัวสมัครโวะตถายะจะหิตายะจะตทำเหรรักตัวสตธรมโมสเพปิธธรรมจาริโนวุติงสปาปุปเนยะมาธรรมเเมอริยมปะเวทิเตบุญญาสิธานิถนสัจญาัญาณิกาตานิเม เตสัญจะท่ากินโนหนตุสตานันตะะมะนาคาเยปิยาพุนวันตาจะไมหังมาตาเวตนายโยทิถาเมจายปิยะทิฐาวาอันเยมะเชตาเวริโนสันตายติถันติโลกะสมิงเตกุมมาจะโตโยนิกาจะตุโยนิกาปัจเจกจะตุโบการาสังสารอันตาพระวาพระเมยาตังเยปติตาณเมอนโมทันตุเตชยังเจจีมังนัปปะชาณติเทวาเนสังนิเวทยงเมยาทินะ ทินานะบุญญานะอนุโมทนานาเห็นตุนาสเพียสตาสทธาหุนตัวอเวลาสุขะชีวนโนเขมาปัทันจาาปปันตุเตสาชิตมะตังสุภาขอสัง์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่เข้าเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้แลเห็นบุญทั้งหลายอื่นที่เข้าเอาทำแล้ว คือชนละลาที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและมีดาของข้าพาเจ้าเป็นต้นที่ข้าพาเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรนการตั้งอยู่ในโลกเกิดพบสามภูมิสามเกิดในไม่เกิสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวในพบน้ใหญ่สัตว์ละลายทราบการให้สนุนของข้าพาเจ้าแล้วขอสัตว์ละายนจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์ลายนั้นย่อมไม่ทราบการให้สนุนข,ของข้าพเจ้านี้ขอทวทเศพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์ลายนั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบย ที่เขาจะทำแล้วขอสั่งหลายนปวงจงอย่ามีเวรกันขออยู่เย็น็นสุขเสมือนเอถิดแรมถึงข้างกันเกษมสันขอความหวังดีของสัตว์หลางๆนั้นจงสำเร็จด้วยเถินสาธุสาธุสาธุด้วยภาพแห่งสจาริษานั้นภาพแห่งความเพียรและแอนสองแห่งความบูชาพาระนาตายด้วยการสวดสรรยายมนพระสวดพระบิตร,รและพระคาถานี้ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในอัครชัยฐาสีขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอเทพท,ทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัญญายมนและธรรมะเหลออ่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุนพรให้แก่ข้าพเจ้าและบรรดุลคนพระกิง่งพุทีเป็นหน้าโดยพี่สมเด็จสยามสังวรวัดบวรนิวเป็นหาสตลอดจนบรรดุลคนทั้งหลายที่สามสิง ที่จะสร้างขึ้นที่เพื่อมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยนุภาพแห่งพามระ,ะิทธ์และำคำมงคลในภาคกาต่างขอจงสำเร็จสรรเสธิ์ด้วยทุระการเาินสาธุสาธุ